เป็นประจำทุกปีที่ผม ในช่วงเวลานี้จนถึงเดือนตุลาคมจะเริ่ม ดำเนินการในการทำบุญทอดกฐินประจำทุกๆปี นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะ ขอรับบริจาค จากคนต่างๆรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และบริษัทห้างร้านต่างๆแต่ปีนี้ผมตัดสินใจที่จะทำพระขึ้นมา เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับคนที่จะร่วมทำบุญด้วยการสั่งจองพระนี้ อะไรคือพระสยามพุทธาธิราช เป็นพระที่ผมและทีมงานจะจัดทำขึ้นนั้นเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิ ปรากฏเรื่องราวอยู่ในชมพูบดีสูตร อันเป็นพระสุตตะสังคหบาลีนอกพระไตรปิฎก พระสยามพุทธาธิราชมีความหมายอันทรงพุทธานุภาพเพื่อคุ้มครองปกป้องพิทักษ์รักษาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน โดยจะมีท้าวจตุโลกบาลคุ้มครองพระสยามพุทธาธิราชทั้งสี่ทิศ ทั่วดินแดนไทยกล่าวคือ คำว่าสยามหมายถึงสถาบันชาติ พุทธาหมายถึงพระพุทธศาสนาหรือสถาบันศาสนา ซึ่งหมายถึงการคุ้มครองทุกศาสนาในสยามประเทศให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข อธิราชหมายถึง สถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้สามสถาบันหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดำรงคงมั่นโดยพิพัฒน์สถาพรตราบจิรัฐิติการเทิน 25 กรกฎาคม 2566 เวลา 6:09 น.ที่ผ่านมาผมและอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และทีมงาน ได้ไปทำพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อหลักเมือง และเทพเทพรักษ์ทั้งหลาย5องค์ ขอพลานุภาพของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและเทพารักษ์ทั้งหลาย โดยในวันนั้นได้เกิดเหตุอัศจรรย์อันเป็นสิริมงคล3ประการ ประการแรก ในขณะที่ตั้งจิตอธิษฐานได้มีหมู่ผึ้งทั้งหลายจำนวนมาก มาเกาะอยู่เต็มจานอาหาร อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและพบเห็นมาก่อนอันนี้เป็นการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ของศาลหลักเมือง ประการที่สองในขณะที่ตั้งจิตอธิษฐานจนหลังเสร็จพิธีแล้ว ปรากฏ ภาพของสายรุ้งบังเกิดขึ้น พาดผ่านท้องฟ้าที่งดงามยิ่ง ประการที่สาม ในระหว่างพิธีไม่มีฝนตกเลยแม้แต่หยดเดียวเมฆครึ้ม แต่เมื่อเสร็จพิธีก็ปรากฏเหมือนละอองน้ำ ที่พรมแบบน้ำมนต์จากฟากฟ้าแล้วหายไป ซึ่งพวกเราเชื่อว่าเทวดาผู้รักษาบ้านเมืองได้รับรู้แล้ว ทีนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมที่แล้ว เวลา บ่ายโมง 19 นาทีณบ้านพระอาทิตย์ ผมและอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์และคณะ พร้อมพระภิกษุสงฆ์ได้จัดทำพิธีพลีมวลสารผง พระเครื่องจำนวนมาก และก็เหรียญต่างๆเพื่อเป็นเนื้อผงสำหรับการจัดทำเหรียญพระสยามพุทธาธิราช ในวันที่พลีมวลสาร มีพระที่มาเป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์ สององค์คือองค์แรกคือท่านพระราชรัตนมงคล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรวิหารวัดบวรนิเวศวรวิหาร องค์ที่สองคือหลวงปู่เฉลิม
เจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวถึงตาม
ธรรมทโรวัดป่าภูแปกยานสัมปันโน อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย หลังจากนั้นผมได้ตั้งจิตอธิษฐานจิตกล่าวว่าขอกราบ
ที่ให้ท่าน ที่ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวถึง
ขมาองค์แทนพระพุทธเจ้า
ขอให้
พระซุ้มกอพระรอดลำพูนพระรอดคราบกรุดำ
ว่า
พระสมเด็จเก่า บางขุนพรหมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพระผงสุพรรณพิมพ์ใหญ่พระนางพญาจตุคามรามเทพรุ่นยามเฝ้าแผ่นดินพระพุทธพิมพ์สองสงสมเด็จก้านมะลิ สิงงาแกะเขี้ยวแกะของหลวงพ่อเดิม สมเด็จวัดปากน้ำสมเด็จพิมพ์สองหน้าและมวลสารมงคลอื่นๆโดยได้ขออนุญาตย่อยสลายองค์แทนพระพุทธเจ้าเหล่านี้ เพื่อจะนำวัตถุมงคลทั้งหมดไปบรรจุในเหรียญ พระสยามพุทธาธิราชที่ผมและอาจารย์ปานเทพ และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำนุบำรุงพิทักษ์รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ดำรงสภาพสถาพรต่อไปและเพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลกับบุคคลทั้งหลาย ที่นำไปกราบไหว้บูชา ความอัศจรรย์คือเมื่อได้ทุบพลีมวลสาร ครั้งแรกโดยภิกษุสงฆ์และผมได้ทำพิธีทุบพลีมวลสารเป็นลำดับถัดมา เวลานั้นท้องฟ้าเปิดปรากฏพระอาทิตย์ทรงกรด ขนาดใหญ่อยู่บนท้องฟ้าอย่างงดงาม ทั้งที่ก่อนหน้านั้นในบนท้องฟ้ายังมีเมฆ อุตุนิยมวิทยาบอกว่า เปอร์เซ็นต์ของฝนตกในวันนั้นคือ 70% หลังพิธีมวลสารเสร็จพระอาทิตย์ทรงกรดก็หายไป เกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกับเป็นสัญญาณบอกว่าเทวดาฟ้าดินได้รับทราบและอนุโมทนาบุญ พระสยามพุทธาธิราชที่ได้จัดทำขึ้นนี้มีส่วนที่เป็นเหรียญพระ ที่เป็นเนื้อผงและเหรียญที่เป็นโลหะ โดยจะมีพระสยามพุทธาธิราชประทับอยู่ด้านหน้า ด้านหลังเป็น รูปพระพักตร์ของท้าวจตุโลบาลทั้งสี่ผู้ทรงปกป้องรักษาพระสยามพุทธาธิราชทั้งสี่ทิศได้แก่ องค์แรกคือท้าวเวสสวรรณ ผู้รักษาโลกทางด้านทิศเหนือที่เราเคารพบูชากันนะฮะที่เป็นยักษ์ถือกระบองอยู่ องค์ที่สองคือท้าววิรุฬหกผู้รักษาโลกด้านทิศใต้ องค์ที่3คือท้าววิรูปักษ์ผู้รักษาโลกด้านทิศตะวันตก และองค์สุดท้ายคือท้าวทัตรสผู้รักษาโลกทางทิศตะวันออก คนที่จะทำบุญและต้องการพระชุดนี้ ราคา 2,000 บาท จะได้รับพระสยามพุทธาธิราช1ชุด ประกอบกับพระผง1องค์เหรียญโลหะ1องค์ คนที่สนใจนะครับท่านผู้ชมครับโปรดพรีออเดอร์แล้วที่ LINE @tambun ผมจะขึ้น ให้ดูนะฮะจำนวนจำกัด ใครสั่งก่อนจองก่อนได้ก่อน เป็นการทำพระที่ ผมขนสมบัติทุกอย่างที่ผมมีอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของผม ทั้งตระกูล เอามาร่วมทำบุญกับท่านผู้ชม เพื่อให้ท่านผู้ชมจะได้พระอันศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณและพุทธานุภาพ เพื่อคุ้มครองครอบจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยม นะฮะ ป้องกันคุณไสย ลาภต่างๆและความเป็นสิริมงคลในชีวิต เรียกว่าผมทุ่มสุดตัวในงานนี้ท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่างานนี้จำนวนที่ทำนั้น ไม่มากและก็ไม่น้อย แต่ว่าผมเชื่อว่าจะมีคนต้องการมาก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านผู้ชมต้องการให้ได้จริงๆ จองเอาไว้ก่อนพรีออเดอร์นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับถ้าอยากจะทำบุญจองพระ ฟ้องเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเมื่อได้มาแล้วก็จะเอาไป ทำบุญกับพระพุทธศาสนา เพราะเป็น พระผงและก็พระ โลหะ ที่มีชื่อ อันศักดิ์สิทธิ์ว่ารุ่นชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์คือพระสยามพุทธาธิราชครับ